ก็กลับสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะ วันนี้ผมจะมา test เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัว M4 วางเนี่ย เป็นตัวนี้นะครับผม ก็หลังจากที่ปล่อยให้ฝุ่นเกาะอยู่นานนะครับ ผมก็ได้ฤกษ์งามยามดี <laughs> เพราะว่าไม่มีกล้องนะครับทีแรกทีนี้ผม ซื้อกล้องมาติดให้เรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็พร้อม test เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นระบบ magazine นะครับผมใส่ magazine เป็น magazine ตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้จุลูกเลย ตัวนี้รังเพลิง 25 เซนนะครับรังเพลิงนิ้ว2นะครับ1กลวย ลำกล้องยาว 50 เซนนะครับผมก็ไม่ถึงหรอกก็ 50 เซนนั่นแหละ ประมาณ50 เซน แล้วก็ ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆลูกก็เป็นลูก 8 มิลนะครับผม นี่ ยิงขี้แตกเลยนะครับผม <laughs> สั่งมาเยอะเลย เป้าก็เป็นเป้าผมจะตั้งไว้ที่ระยะ 15 เมตรนะครับ จริงๆเจ้าตัวเนี้ยผมไม่ได้หวังเยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าลำกล้องมันสั้น ใจผมก็ 10 เมตรนี่ก็พอแล้วนะครับ 10 เมตร ประมาณ 10 เมตรเนี่ย แต่ถ้าเกิด 15 เมตร มันกลุ่มสวยก็ถือว่าโอเค ใช้งานได้ผ่าน <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มมันจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็ไม่ได้โฟกัสที่ ไม่ได้ซูมให้นะครับ เพราะว่าซูมไปก็คงไม่เห็นอยู่ดี ก็ดูตอนผมยิงน่าจะดีกว่า โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย จุลูกก่อนนะครับ แมกกาซีนนี้ก็ ผมก็จำไม่ได้นะกี่นัด 2 4 6 8 10เดี๋ยวใส่สัก10 นัด 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค โอเค ก็สำหรับกระบอกนี้นะครับใครทำระบบเนี้ยมันก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าการดันลูกเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึง แต่ถ้าเกิด แต่ชักอย่างนี้ก็ชักได้นะ แต่ชักอย่างนี้มันจะดีกว่า เพราะว่าลูกมันจะ วิ่งไหลแล้วก็การดันเนี่ยมันจะเข้า ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันดันไม่สุดเนี่ยยิงแล้วลูกจะติดนะฮะ เนี่ย ชักเข้าสุดก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ 2 นัดละ เดี๋ยวยิงให้หมด10นัดเลยนะครับ ก็จะมีนัดสุดท้ายนะครับถ้าเกิดชักอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นมันจะเหลือ standby นัดสุดท้ายถ้าเกิดจะชักก็พลิกด้านนี้ดันให้ลูกมันไหลลงอ่ะให้โดนตัวล็อกเกี่ยวขึ้นนะครับผม อ่ะแถมแล้วกัน อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูเป้ากันครับ อ่ะนี่ตลับเมตรนะ ตลับเมตร ผมไม่มีอะไรวางไว้ด้วยเด็ จะได้ดึงให้ดู อ่ะเอาไว้ท่อนไม้ท่อนนี้นะ นี่นะครับผม อันนี้คือ10เมตรตรงนี้นะครับ10 เมตร โอเค15 เมตรนะครับผม นี่ ตลับเมตร มาดูกลุ่ม โอ้เย็ดแค่ สวยนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้วงใหญ่นะ วงนิ้วโป้เองอะ ก็ นัดแรกนะครับจะเข้าฝั่งนี้ อันนี้คือ นัดที่2ส่วน3 4 5 6 7 8เนี่ยเข้าแถวนี้หมดเลย นะครับ นัดที่9ก็นี่ นัดที่10ก็ประมาณเนี้ย กลุ่มแม่งดีอ่ะ นี่ขนาดลำกล้อง50 เซนนะ แล้วก็ นัดแถมมันหลุดมานี่ครับผม นี่นัดที่11กลุ่มก็คงจะประมาณนี้นะครับถือว่าหวังผลได้ไหม หวังผลได้ครับแต่ไม่ 100% แค่นั้นเองหวังผลได้ประมาณ 80% นะครับสำหรับระยะ15 เมตร ทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับปืน ลำกล้องสั้นนะครับรังเพลิงก็ไม่ใหญ่มากนะ รังเพลิงแค่25 เซน <coughs> ก็เดี๋ยวจะมี ตัวก้านยาวนะครับที่ กำคอ เพื่อนๆอยากให้ยิงระยะไกลๆแล้วก็ดูกลุ่มกระสุนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวจะมีเทสเรื่อยๆแล้วหลังจากนี้นะครับผมก็คอยติดตามกันแล้วกันนะคะ <coughs> โอ้ ทำไมเหนื่อยวะ <laughs> กั้นหายใจนะครับกั้นหายใจยิงเพราะว่าจะได้ กลุ่มที่สวยที่สุด โอเคก็จะมีเก็บเสียง ตัวเนี้ย คือผมลองใส่ละมัน ลูกตกเพราะว่าความแรงมันลดลง คือปืนที่ไม่แรงจริงอ่ะ ไม่ต้องใส่หรอกครับผมแนะนำนะ เพราะว่ามันก็ไม่ดังอยู่แล้วนะสำหรับลูก8 มิลแต่ถ้าเกิดปืนที่มันแบบลั่นๆอย่างเงี้ยทำทรงแบบรังเพลิงใหญ่ๆลั่นๆอย่างเงี้ยก็ลองใช้ดูครับผม แต่มันต้องเป๊ะจริงๆนะสำหรับรูถ้าเกิดรูไม่ตรงอีกเนี่ยก็เป๋นะครับปัดซ้ายบ้างปัดขวาบ้างเงี้ยก็ ลำบากเหมือนกันนะทำบางทีผมทำเนี่ยขนาดมีตัวประคองทำอะไรเนี่ยก็ยังมีทิ้งเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆพอดีก็พักจากการขึ้นงานนะครับก็มารีแลกซ์ยิง ชมเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่มาดูใหม่และชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงก็มีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมมา สำหรับใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมก็ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมทิ้งไลน์ทิ้งเพจแล้วก็เบอร์โทรไว้ให้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม See you again next time. Bye.